สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่องTHA internewsนะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับ มีรายงานข่าวว่าผู้บริหารของสหภาพยุโรปหรือว่า อี ยู นั้นได้ให้คำแนะนำเกี่ยวกับความพร้อมของยูเครนในการเริ่มเจรจาอย่างเป็นทางการเพื่อเข้าเป็นสมาชิกของสหภาพยุโรปขณะที่ประธานาธิบดีวโลดิเมียร์เซเลนสกี้ผู้นำของยูเครนได้ให้คำมั่นสัญญาว่ายูเครนนั้นจะเป็นสมาชิกของสหภาพยุโรปได้อย่างแน่นอน คณะกรรมาธิการยุโรปหรือว่า อี ซี เตรียมที่จะมีการเผยแพร่รายงานถึงความคืบหน้าในการปฏิรูปเบื้องต้นของยูเครน มอลโดวา และจอร์เจียในวันที่ แปด พฤศจิกายน และก็จะตัดสินว่าจะเปิดการเจรจาให้เข้าเป็นสมาชิกของสหภาพยุโรปหรือไม่ ก่อนที่ประเทศสมาชิกสหภาพยุโรปทั้ง ยี่สิบเจ็ด ประเทศนั้นจะมีการประชุมสุดยอดเพื่อหารือในประเด็นดังกล่าวในช่วงกลางเดือนธันวาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่กรุงบรัสเซลส์ประเทศเบลเยียมอีกครั้งหนึ่งทั้งนี้มีการคาดการณ์กันว่าทั้งยูเครนและมอลโดวาซึ่งเคยเป็นส่วนหนึ่งของสหภาพโซเวียตจะได้รับเสียงสนับสนุนจากคณะกรรมาธิการยุโรปเพื่อเข้าสู่ขั้นตอนของการเข้าเป็นสมาชิกสหภาพยุโรป ในวันที่ สี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมานั้นเออร์ซูลา ฟอนเดอร์เลเยนประธานคณะกรรมาธิการยุโรปได้กล่าวชื่นชมยูเครนจากการบรรลุกฎเกณฑ์มาตรฐานในการปฏิรูป เจ็ด ประการที่ทางสหภาพยุโรปนั้นได้ตั้งเอาไว้มากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อาทิการแก้ปัญหาการทุจริตและการควบคุมอำนาจของผู้มีอิทธิพลถึงแม้ยูเครนจะได้รับการอนุมัติให้เข้าสู่ขั้นตอนการเจรจาเพื่อเป็นสมาชิกของสหภาพยุโรปแต่ยังคงเป็นแค่ช่วงแรกของขั้นตอนการปฏิรูปที่อาจกินเวลานานหลายปีหรือหลายสิบปีก่อนที่จะเข้าเป็นสมาชิกของสหภาพยุโรปได้สำเร็จ ยูเครนได้ยื่นขอเข้าเป็นสมาชิกของสหภาพยุโรปเพียงไม่กี่สัปดาห์หลังจากที่รัสเซียนั้นเปิดปฏิบัติการทางทหารเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และได้รับเลือกให้เป็นผู้สมัครเข้าเป็นสมาชิกสหภาพยุโรปในเดือนมิถุนายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา ด้านประธานาธิบดีวโลดิเมียร์เซเลนสกี้ผู้นำยูเครนได้กล่าวเมื่อวันที่ เจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับว่ายูเครนนั้นกำลังเตรียมขั้นตอนต่อไปและจะเป็นสมาชิกของสหภาพยุโรปได้แน่นอนแต่ยอมรับว่ายูเครนนั้นต้องปรับตัวให้เข้ากับมาตรฐานของยุโรปอีกหลายประการด้วยกัน นี่เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดนะครับที่มีความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับทางด้านในส่วนของยูเครนความหวังของเซเลนสกี้นั้นคือการที่จะพาชาติของตัวเองนั้นเข้าเป็นสมาชิกของสหภาพยุโรปและเป็นชาติสมาชิกของนาโต้นั่นเองและดูเหมือนว่าความหวังนั้นเริ่มที่จะฉายแววขึ้นมาบ้างเมื่อทางด้านในส่วนของคณะกรรมาธิการสหภาพยุโรปรวมถึงทางด้านคณะกรรมาธิการยุโรปหรือว่า อี ซี นั้นได้เริ่มมีการพิจารณาเรื่องดังกล่าวแต่นั่นแหละครับกระบวนการนั้นเป็นแค่ช่วงเริ่มต้นเท่านั้นซึ่งถ้าเราย้อนกลับไปดูอย่างเช่นทูเกียที่มีการสมัครร่วมเป็นสมาชิกสหภาพยุโรปมานานกว่า ยี่สิบ ปีนั้นปัจจุบันก็ยังไม่สามารถที่จะเข้าเป็นสมาชิกของสหภาพยุโรปได้นี่เป็นอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวนะครับที่ช่องTHA internewsนั้นเกาะติดนำมาฝากคุณผู้ชมกัน หากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศก็ฝากคุณผู้ชมนั้นกด subscribe กดติดตามช่องTHA internewsทุกๆวันนั้นเราจะมีเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศทั่วทุกมุมโลกมาให้คุณผู้ชมนั้นได้รับชมรับฟังกันครับ